สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่สวีเดนหรือว่าท่านจะอยู่ประเทศไทย ตอนนี้นีน่าได้ยืนอยู่ที่ด้านหลังของรถขายของของนีน่านะคะ สวยไหมคะ ไทยแท้ค่ะ เราต้องโปรโมทสินค้าของไทยนะคะ เพื่อที่ฝรั่งและนักท่องเที่ยวจะได้ไปเที่ยวประเทศไทยบ้านเรานะคะ เยอะๆค่ะนำพาเศรษฐกิจของเราให้ดีขึ้นค่ะพี่น้องทุกท่านคะ วันนี้นีน่าจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ไปชมกันค่ะว่านีน่าได้ปลูกผักอะไรไปบ้าง เชิญค่ะ ไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบค่ะ นี่คือต้นพริกของนีน่านะคะ จะพามาเก็บค่ะวันนี้ ดูสิคะคุณผู้ชม พริกเริ่มแดงแล้วนะคะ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  ความสุขของนีน่าก็เหมือนผีเสื้อตอมดอกไม้ละค่ะคุณผู้ชมคะ แต่นี่ความสุขของนีน่าก็คือ ได้อยู่บนดงพริก ความสุขของฉันและได้อยู่ดงพริก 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 อ้าวนี่นาเอาตะกร้าหน่อยมานำพี่น้อง ตะกร้าน้อย ตะกร้าน้อยมาเก็บพริกพี่น้อง มาเบิงจ้ะมาเบิง มาเบิงเลยนี่จ้าแดงแล้ว คลิปที่แล้วนี่นาได้ลงไปมันท่านได้แดงจ้าคลิปแรกเลยไปเบิงเด้อจ้าเด้อ นี่สวยมากเลย สวยมากเลยดูสิเนี่ย โอ้ยสิซื้อกินมันกระแพงพี่น้อง ปลูกเองมันภูมิใจได้พี่น้องมึงดูพุ่นนะ โอ้ยมีความสุขหลายได้เห็นต้นบักพริกโอ้ยรุ่งคิดอยากออกอันกล้องน้ำจ่าเพิ่นกระตอกตอกตึกตึกรบกวน ได้ยินเสียงบ่จ้าได้ยินเสียงบ่จ้าคือเสียงแพะนี่ละจ้าอันนี้พริกหนุ่มนะจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้านี่จ้าพริกหนุ่ม มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อนี่ นี่น่าเก็บไปตำตอนนั้น ว่าตำหลายมันได้หน่อยๆนะจ้ะคลิปแรกไปเบิ่งเลย นี่เฒ่าแล้วจ้านี่นาบ่อยากเก็บมันเลย นี่นาอยากให้มันคงจังซี่ตลอดไปแม่จ้า นี่อยากจะให้มีหน้าร้อน ตลอดไปเลยบ่อยากให้มีหน้าฝนหน้าหนาวหน้าหิมะเลยพี่น้อง มึงดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยยังงามพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ขาวอวบขาวอวบพี่น้องขาวอวบขาวอวบ มาพี่น้องมาเบิ่งต้นนี้บัดนี้ ต้นนี้บ่ทันได้แดงจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ มันสิแดงทันให้นี่นาบ่น้อนี่น้อนี่จ้ะ มันสิแดงทันให้นี่นาบ่เบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ย มึงดู ความสูงคนอยู่เมืองนอกพี่น้อง อยู่ต่างบ้านต่างเมืองปลูกพริกขึ้นนี่ดีใจหลายหลายเห็นพริกให้ก็เห็นทองคำได้พี่น้องดีใจแห้งแห้งเด้ออีหลีความสุขจากใจนี่มันปลื้มปริ่มหัวใจ มันคือจังยืนอยู่ใน คือจังผีเสื้อตรอมดมดอกไม้เนอะจ้าแต่ว่านี่นาความสุขของนี่นาคือเฮาปลูกผักของเฮาแล้วมันขึ้นมันงามมันมีความสุขมันอิ่มหัวใจแม่พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ ไปซื้อเขามันก็แพงพี่น้องมันแพงแพง แล้วพริกกับกว่าสิมาฮอดประเทศนี้เนาะ มันก็ต้องขนส่งมามันก็แพงเป็นธรรมดาล่ะจ้าเข้าใจจ้ามึงดู ความสุขของนีน่าคือได้อยู่บนดงพริกนะคะคุณผู้ชมเพื่อนๆเอ้ยมึงดูพุ่นน่ะ ขาวอวบขาวอวบนะดูซิดูซิ สุขของฉันคือได้อยู่ดงพริกดงพริกของฉันแล้วฉันจะเก็บวันนี้ดัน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  มาม่านี่นาสิพาเก็บบักพริกมานี่ เก็บแล้วนี่นาก็สิไปตำแก้ว แก้วพริกสดกินกับ หนึ่งปลาได้บ่หนึ่งปลากระทอดปลา คือสิแซ่บเดี๋ยวสิเก็บบักเขือนำพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ มาจ้าเดี๋ยวนี่นาสิให้เบิ่งดิจ้า เก็บได้แล้วนี่ ได้พริกไปตำแก้วแล้วพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่จ้า สดสดเดี๋ยวใส่เบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ พริกสดมากเลยพริกสดมากเลยนี่ สดจริงๆสดจังๆสดค่ะสดนะคะสดค่ะหน้าก็สดค่ะ <laughs> นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่จ้า พริกสดสดพริกสดสดพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนหลาย เอาเสียงเครื่องบินมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็เสียงเครื่องบินเดี๋ยวก็เสียงตอกตะปูอันลุงคิด เพิ่นตอกอัน ฝาห้องเก็บของเพิ่นจ้ะ เพิ่นไปซื้อใหม่มา โอ้ยสดสดพี่น้องนี่ นี่น่าจะไปตำแก้วกิน พริกสดสดเลย นี่แหละความสุขของนีน่าก็ได้อยู่ดงพริกคือเขาว่านี่ บ่ต้องดงดอกไม้เด้อจ้ะเด้อ นี่พริกหนุ่มจ้านี่ นี่น่าสิไปตำแก้ว พริกหนุ่มตำใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้ มะเขือนี่มันสิส่งเฒ่านี่ล่ะจ้ะ นี่น่าสิไปแกงเขียวหวาน พรีเซนต์ฝรั่งให้ฝรั่งไปเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยหลายๆ นักท่องเที่ยวเข้าเมืองไทยหลายๆพี่น้อง สิได้ซอยเศรษฐกิจบ้านเฮาให้มันดีขึ้น จากที่ดีขึ้นก็ให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกพี่น้อง ซอยกันเฮาคนไทย นี่ ให้โลกได้รับรู้เลยว่าประเทศไทยเป็น Amazing Thailand เป็นเมืองที่น่าอยู่ Smile Thailand ค่ะพี่น้อง เฮาฐานะคนอยู่เมืองนอกเฮาก็ต้องเป็นตัวแทนเนาะ เป็นทูตน้อยๆเนาะ ให้เขาไปเที่ยวเมืองไทยบ้านเฮาหลายๆ กับข้าวให้เขากินแซ่บๆก็จะได้ไปเที่ยวเมืองไทย นี่จ้า เอาภาพชัดๆมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ยงามแท้ๆ นอกจากนี้แล้วนี่นาก็สิปลูกต้นบักกูดบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เอามาไว้ใส่แกงใส่ต้มนี่ล่ะจ้า กินสดๆ กลิ่นมันสิหอมเด้พี่น้อง มันก็สิคืออยู่บ้านเฮาเด้ เบิ่งดูพุ้นน่ะ อุ้ยงามแท้ๆ ปลูกไว้ คิดฮอดบ้านพี่น้อง ก็ปลูกไว้ถ้ากินใส่แกงใส่ต้มคือว่าล่ะจ้า คันเอาใส่ช่องฟรีซไว้ก็สิบ่แซ่บคือมันสดเด้พี่น้อง ถ้ามันสดๆนี่ โอ้ย กลิ่นมันสิหอม กลิ่นมันสิบ่คือกันเลยพี่น้อง หอม หอมอีหลีเด้ นี่ล่ะจ้า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่านีน่าปลูกผักหยังแหน่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อู้ งามงามพุ้นน่ะ มีสลัดพุ้นน่ะ ผักกาดดอกพี่น้อง อู้ย งามอีหลี นี่คือตัววัชพืชฉกาจเลยนะคะเนี่ย ดูซิมากินของเรา เอ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ มาหากินของเขา เจ้าของเขาก็อยู่นี่อยู่ยังสิมากิน บ่ได้เกรงกลัวเลยนะ ฮะ บ่ได้เกรงกลัวเจ้าของเขาเลย เขายืนอยู่นี่ เขานั่งอยู่นี่น่ะ ฮะ นี่คือวัชพืชเด้อพี่น้อง ตัวทาสเด้อจ้ะ มากินผักนี่ล่ะ กินจนเรียบเบิดเลยจ้ะ เบิ่งนี่น่ะ ใส่เบิ่ง ผักซุมนี้มันขึ้นมาเพราะว่า ผักกาดขาวนี่จ้ะ มันขึ้นมานี่ ผักกาดดอกบ้านเฮาเนาะ เม็ดมันลงมาแม่นบ่จ้ะ แล้วมันก็ขึ้นมาอีก เม็ดมันลงมันก็ขึ้นมาอีก เห็นบ่ เม็ดผักชีนี่จ้ะ ปีหน้าบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก ซุมนี้นีน่าปลูกไปแล้ว แล้วก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ ขึ้นมาใหม่จ้ะ ขึ้นมาใหม่พี่น้อง ขึ้นมาใหม่ ปีนี้คือว่านีน่าบ่ค่อยได้มีเวลาดูแลจ้ะ แต่ว่าผักนีน่าเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็ลง ซุมนี้มันเกิดขึ้นเองจ้ะ เพราะว่าเม็ดมันตกลงไปในดินแหมจ้ะ นี่ตัววัชพืชกินของนีน่า เห็นบ่จ้า นี่ นี่ กินเบิดเลยนี่ เห็นบ่นี่ กินเบิดเลยพวกนี้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดติดตามนีน่าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า